สวัสดีตอนเย็นครับ พี่น้องป้องปายทุกผู้ทุกคน เอฟ ซี ที่ติดตามทางช่อง YouTube นี่ข้าวมันไก่ ร้านประจำแถวโนนสูงอุดรมากินข้าวน้ำกันครับแซ่บๆหลังเลิกงานแซ่บแซ่บอยู่สดน้ำกันนะอืมข้าวมันไก่ต้มอืม
<chuckles> ยายอุ๋ยเลาเบิ่งเลาก็เลยว่าให้เต็มสิบอันคลิปอันนี้นะ
อืม เออคลิปตลกเลย
เออ เลยเลาก็เลยกดมา
เบิ่งนี่คำใหญ่ๆอืมอืมโอ้แซ่บเมนูที่ทำงานแกงหน่อไม้
อ๋อ
หน่อไม้ส้มพร้อมนะ
เนาะ นั่นแหละอันนี้ก็เฮ็ด
อืมอืม
บอกคือกัน
ไก่ชิ้นโตๆครับนี่เห็นไหมนี่ ชิ้นไก่ครับ อืม ขับรถมาส่งบ่
ไผ แม่น อืม เจ้ารู้จักหมดหวา
แซ่บอยู่กับเที่ยวหยุดเที่ยวขาย
อืม ขนาดอยู่เรา เราก็ รู้จักฮอดอวยพรเดะเนาะ
คือเราร่างกายบ่ดี
อืม เราก็อวยพรดีคือหยังนี่
เราหนีเงินดอกเราร่างกายบ่ดี
ว่าไปทั่ว บ่เป็นหยังดอกเลาน่าจะ สภาพบ่ดี
ภาระหลายลูกค่าหลานบ่ ค่าหลานบ่
บ่เคยเห็นหลานจักเที่ย บ่ได้เว้าถึงจักเที่ย
เรามาขายไป
หยุดดู๋โพด
อืม
เอ้า ลูกแม่มึง
มันไข้ขึ้นมั้ง
อือ บ่บ่
อืม มันก็ยังย่างได้บ่
เออ ก็ย่างขึ้นชั้นสี่ชั้นหยังก็ย่างช้าช้านี่ล่ะท่านรองรัฐศักดิ์เลาก็แซวอยู่
ได้อยู่
ทำไมเดินขากะเผลก อ๋อ หนูโรคข้อเข่าเสื่อมค่ะท่านรอง ว่าจั่งซี้ อยู่ในช่วงรักษาอยู่ค่ะ ย่างไปย่างมาก็ย่าง ค่อยค่อยเบาเบาเอา อือ ตกลงน้ำซะ ถามว่ามันก็มีเข่งมีหยังก็ บ่ใช่ว่าดีร้อยเปอร์เซ็นต์ก็บ่ได้ว่า มันยังย่าง มันยังแบบว่า
เราบ่ได้ขี้ร้ายลงแต่ว่าก็บ่ดีขึ้นหลายปานใด
เออ มันก็ยังย่างเข่าบ่
มันเสื่อมเนาะ
เสมอกันอยู่จั่งซี้แหม มันสิ
แต่ไม่ได้ขี้เหร่ลงแต่ก็ไม่ได้ดีขึ้นมาก
อืม
ค่อยๆพัฒนาไปหลาย อืม อ่ะ
แต่ก็มีความเสี่ยงต่ออันนี่ล่ะ ย้อน ญ้อนว่าย้านมันบ่เซาก็ไปกินซื้อ อั่น ฉีดยานี่ล่ะ แต่ว่ามันก็เฮ็ดให้ขาบ่หนัก แต่มันก็บ่แม่นว่ามันสิเซาเลยเนาะ มันก็บ่คือผู้เขาเจ้า
อืม
ซุมครูที่เขาไปฉีดเข็มละห้าร้อยเขาว่าหาย เขาก็อาจจะเป็นโรคอย่างอื่นจั่งซี้แหม
อืม
ซึ่งเขาก็ปวดข้อเข่าคือกัน พ่อใหญ่โอเล่ก็ปวดข้อเข่า เลาก็ อ่า ลดน้ำหนักลงมาสิบโล ตอนนี้เลาก็เป็นข้อเข่าคือกัน เลาว่าเลาก็ไปฉีดยาเลาก็ว่ามันไคขึ้น เราก็เลย มันก็มีความเสี่ยงกันที่เราไปรักษาคลินิกยาหมอเดี่ยวเพิ่นก็แรง ลูกค้าเลาก็หลาย แต่ว่าหมอเป็นหยังคือขี้ถี่ยา จัดยามาให้แค่ครบ ครบวัน ฮอดแต่บ่พอวันอันที่แบบ วันที่ต้องได้ไปเจอน่ะแหม เหมือนหมอโรงบาลศูนย์น่ะ
เขาก็นัดว่ามันหายนั่นล่ะ คันบ่หายเขาก็นัดอยู่แล้ว เขาก็ต้องไปเอาใหม่อยู่แล้ว
อืม เออ นั่นล่ะ ทำไมเขาถึงมาจัดยาแบบ เขาก็คงสิอยากเบิ่งความเคลื่อนไหวว่าไปกินยาเขาหมดแล้ว มะ ยาหมอโรงบาลศูนย์เหลือแต่ยานี้ซื่อซื่อนี่แหม นี่
เออ
นอกนั้นคือหมด มาม่า อ่า อ่า ยาคลายกล้ามเนื้อซื่อซื่อนี่เออ
คือก็ใจมันว่าเซา
นี่แหม
พวกนี้ก็เขาก็สิเบิ่งอาการว่ามันเป็นใด หลังจากให้ยาตัวนี้บ่ถึงตามกำหนดแล้วมันเป็นมีอาการหยังบ่
นั่นล่ะ ก็วันที่แปดนี่ก็แม่นอีก ก็สิได้ลาอีกตั่ว หมอนัดตอนสิบโมงครึ่ง
อืม มันมีเอาล่ะ
ก็บ่ดอก คิดว่ามันบ่น่าจะหมดมื้อดอก เพราะว่ามันเป็นมีใบนัดแหม
ก็แล้วเที่ยง หมอก็ดู ซั่วเขาสิไปเยี่ยมคนไข้ผ่าตัดหยังแล้ว เขาจั่งสิมาหาผู้ป่วยเก่า แซ่บ
เพราะว่าเพิ่นบ่ได้ย่างมาทางหลัง ย่าง อือ ก็เลยบ่ได้มาเห็นเขา แต่เบิ่งใน กินแล้วมันบ่
บ๊ายบายครับ
บ่